สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อฐิตารีงามเกษมนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อท็อป ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้ามาประมาณ 10 กว่าปีละ วันนี้ข้าพเจ้าอยากมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระเจ้าไม่เคยมาสาย เมื่อเรามีโอกาสวางใจแล้วก็อธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรเรื่องแรกในเรื่องของรถ นะคะ ซึ่งตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยเป็นพนักงานขายสิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของรถมีความสำคัญในเรื่องของการส่งสินค้า เนื่องจากรถคันเก่าข้าพเจ้าเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่าง จุกจิกหลายอย่าง ข้าพเจ้าต้องเสียเงินไปหลายครั้งในการที่จะซ่อม ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจว่าข้าพเจ้าอยากขายรถคันนี้ แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อรถคันใหม่ การที่ข้าพเจ้าตัดสินใจ ข้าพเจ้าจึงได้มีโอกาสเอารถคันเก่าเนี่ยไปให้เต็นท์หลายๆที่ ตีราคา แต่ก็ไม่มีที่ไหนเลยที่จะตีราคาให้ถึงกับ ที่ข้าพเจ้าตั้งเป้าไว้ จนข้าพเจ้ารู้สึกว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ แต่ก็ฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้า จนข้าพเจ้าผ่านไปอีกประมาณ1อาทิตย์ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสรู้จักพี่ท่านหนึ่งแนะนำให้รู้จักกับคนซื้อขายรถ แต่ในใจข้าพเจ้า บอกกับตัวเองว่าคงเป็นไปไม่ได้ ขนาดรถเต็นท์หลายๆที่เนี่ย ยังบอกได้ราคาแค่นี้เลย แล้วที่นี่จะเป็นไปได้หรอที่จะได้ราคามากกว่านี้ แต่ข้าพเจ้าก็ลองเอาไปแต่สิ่งหนึ่งก็ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าหวั่นใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพี่ท่านนี้เขาบอกว่าเต็นท์รถข้าพเจ้าเนี่ยเป็นรถเล่ละ รถเล่ในที่นี้มันหมายถึงว่าข้าพเจ้าเอาไปตีราคาหลายๆเต็นท์มา แล้วเขาก็จะทำตำหนิไว้กับที่รถ มันจะทำให้ท่านเต็นท์ต่อไปเนี่ยมาตีราคาแล้วราคามันจะตกลง ข้าพเจ้าก็กังวล แต่ในความกังวลนี้ข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้า ว่าขอให้พระเจ้าอวยพร แล้วก็อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ขอว่าถ้าพระเจ้าอวยพรจริงๆก็ขอให้ได้รถคันใหม่เป็นของขวัญวันเกิด ข้าพเจ้าเอาไปให้เขาตีราคาเนี่ยระหว่างไปเนี่ยข้าพเจ้าอธิษฐานค่อนข้างเยอะ แล้วก็แม้กระทั่งต้องจอดรถอธิษฐานเลย พอไปถึงที่เนี่ย คนที่เขามาตีราคาข้าพเจ้าก็ปล่อยให้เขาตีราคาไป ส่วนตัวข้าพเจ้าก็นั่งอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่ สักพักหนึ่งเขาก็เดินกลับมาบอกข้าพเจ้าว่า เนี่ยเขาให้ราคาเท่านี้นะโหพี่น้องคะคือ มันเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้ายอมรับข้าพเจ้าตกใจจริงๆ เพราะว่าราคาที่เขาบอกมาเนี่ยมันเกินกว่าเต็นท์ที่ข้าพเจ้าไปตีราคามาประมาณถึง 3-4 หมื่น ข้าพเจ้ารู้เลยว่าพระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าโหในหัวใจข้าพเจ้าเนี่ยมันรู้สึกพองโตมาก หลังจากนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็เอาเงินตรงนี้ไปซื้อรถคันใหม่ที่ข้าพเจ้าดูเอาไว้แล้ว การที่ข้าพเจ้าไปซื้อรถคันใหม่เนี่ยไม่เคยมีอะไรที่จะต้องติดขัดเลยในเรื่องของเซลล์ในเรื่องของของแถมในเรื่องของดอกเบี้ย และที่สำคัญพี่น้องมันทำให้ข้าพเจ้ารับรู้ได้เลยว่ามาจากพระเจ้าจริงๆคือเซลล์นัดรับรถวันเกิดข้าพเจ้าข้าพเจ้ายิ่งมั่นใจใหญ่เลยว่ารถคันนี้มาจากพระเจ้าแน่นอนข้าพเจ้าจึงอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องนี้ แต่แล้วสิ่งที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันไม่น่าเป็นไปได้แล้วก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นคือในเรื่องของบ้าน คือข้าพเจ้า ซื้อรถมาได้ประมาณ ไม่กี่สัปดาห์แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ได้เดินมาบอกข้าพเจ้าคือเราต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เพียงเพราะว่าเรื่องของธุรกิจครอบครัวแล้วก็ครอบครัวของข้าพเจ้าเนี่ยไว้ใจบุคคลคนหนึ่ง เท่านั้นเองแต่ถามว่าข้าพเจ้าทำอะไรได้ไหมมันก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น เราจึงต้องตัดสินใจที่จะต้องเช่าบ้านไปก่อน ระหว่างนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็เลยต้องเริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็เริ่มที่จะหาบ้าน ระหว่างที่ข้าพเจ้าเริ่มหาบ้านเนี่ยข้าพเจ้าก็นั่งลงอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างเจาะจง ในเรื่องของบ้านว่าข้าพเจ้าอยากได้ บ้าน ที่3ห้องนอน2ห้องน้ำขึ้นไปแล้วก็ราคาไม่เกิน 7,000 บาท ระหว่างนั้นข้าพเจ้ายอมรับว่าข้าพเจ้าเหนื่อยกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ข้าพเจ้าไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลยกับครอบครัว แต่ว่าข้าพเจ้าเชื่อว่ามัน ข้าพเจ้ามีพระเจ้าแล้วก็มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่ เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้า พระคัมภีร์ตอนนั้น ที่ข้าพเจ้าอยากจะบอก คืออยู่ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ 12-13 นะคะ ข้าพเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความตกต่ำและรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดๆข้าพเจ้ารู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้อง และความอดอยาก ความสมบูรณ์พูนสุข และความขัดสน ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้มันอยู่ในใจข้าพเจ้าเสมอ ระหว่างนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานพี่น้องคะ พระเจ้าก็ยังคงไม่เคยมาสายสำหรับตัวข้าพเจ้าเลยจริงๆข้าพเจ้าเห็น คนโพสต์ไว้ในเน็ตในเรื่องของบ้านเช่า ที่มีถึง4ห้องนอน3ห้องน้ำ อยู่ใน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดถนน อยู่ใกล้ๆห้างอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลอยู่ในแหล่งชุมชนที่คุณแม่ข้าพเจ้าเดินทางไปแถวนั้นบ่อยมีรถเมล์หลายสายผ่าน ข้าพเจ้าเชื่อว่าน่าจะมาจากพระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งข้าพเจ้าอยากให้เป็นการเจาะจงที่มาจากพระเจ้าจริงๆในเรื่องของ ค่าเช่าที่ข้าพเจ้าฟิกเอาไว้ว่าประมาณ 7,000 ข้าพเจ้าก็ โทรไปต่อรองกับเจ้าของบ้านว่า จะลดราคาลงได้ไหม ขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่น้อง เจ้าของบ้านโทรกลับมาหาข้าพเจ้าละ แล้วก็บอกว่าเหลือที่ 7,000 บาท พี่น้องคะมันจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะทุกอย่างนี้ข้าพเจ้าเจาะจง แต่พระเจ้าก็อวยพรข้าพเจ้ามากกว่านั้น เพราะว่าจากเดิมที่ข้าพเจ้าอธิษฐานแค่3ห้องนอน2ห้องน้ำแต่พระเจ้าก็น่ารัก ให้ข้าพเจ้าได้ถึง4ห้องนอน3ห้องน้ำข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าเสมอ แล้วก็ครอบครัว ข้าพเจ้าอยากหนุนใจ พี่น้องที่มาคริสตจักรในวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อยากให้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็มีส่วนในการที่จะลองอธิษฐานพระเจ้า ถึงภาระปัญหาที่เราอยากจะให้พระเจ้าช่วยเหลือเรา บางครั้งมนุษย์ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเราได้ แต่พระเจ้าพระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่ จะช่วยเหลือพี่น้องได้เสมอค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ